แควนแน่ เออแควนรู้
นี่เขาบอกแซวเพื่อนยายแซวว่าเอาแฟนเด็กมาด้วย <laughs> การจับฉลากภัตนี่เดี๋ยวเราก็จะต้องไปหากลุ่มนะปิ่นโตเนี่ยทุกคนมีมาแต่ละคนเนาะแล้วเขาก็จะมีการแบบรวมเป็นกลุ่มๆไว้แล้วเดี๋ยวพระท่านจะจับฉลาก ได้กลุ่มไหนเนี่ยท่านก็จะมารับปิ่นโตจากกลุ่มนั้น ซึ่งผู้เล็งไว้แล้ว ผู้เจอกลุ่มหนึ่ง มา สวัสดีนะครับ ยายขออยู่กลุ่มด้วยได้ไหม ผู้มีปิ่นโตมาด้วย
อยู่ไหนเหรอ
จ๋า
อยู่ไหนเหรอ
อยู่ใน มาจากกรุงเทพวันนี้มาทำบุญชักพระบกด้วยเขาบอกว่าให้เตรียมปิ่นโตมาเองเหรอ
อืม
แล้วไหนของยายล่ะของยายอันไหน
นี่พ่อยายนี่
โอ้ สูงขนาดนี้เลยเหรอ โอ้ยอย่างนี้จะเอาบุญไปถึงไหนเนี่ยชั้น5เลยนี่ผู้มี4ชั้นเอง
นี่ตรงนี้ก็เหมือนกันเลยรู้ได้เหมือนกัน
ทำบุญยังไงก็ได้เหมือนกันนะจะมากจะน้อยใช่ไหม
แควนแน่ เออแควนรู้
นี่เขาบอกแซวเพื่อนยายแซวว่าเอาแฟนเด็กมาด้วย <laughs> ยายอันนี้ยายทำอะไรมากินบ้างเนี่ยทำอะไรมาถวายบ้าง
มีแกงมีนมมีข้าวมี
โอ้ครบเลยข้าวหวานครบเลยกับข้าวเยอะมากเลยพาท่านจะกินหมดเหรอจ๊ะ
ก็เราวัดแล้ว
<laughs> น่ารักมากเลยอ่ะอารมณ์ดีมากเลยงานผู้ขออยู่กลุ่มยายด้วยนะ ร่วมบุญด้วยฝากยายไว้
ได้นะ
เนี่ยทั้งอันนี้เลย
เอาใจไหนนี่เลยแล้วนะ
ร่วมบุญด้วย
เออเออ
นี่
เออตบ
ยายเช็คก่อนเลย
เออ ตบ ไว้จัดนี่จัดน้อยก็ให้เป็นพี่เป็นน้องเป็นลูกเป็นหลานกันนั่นรู้นะ
ได้ครับผม
ทำบุญรวม
ชาติไหนชาติหนึ่งชาติไหนก็ขอให้ได้เป็นพี่เป็นน้องเป็นลูกเป็นหลานกันต่อไปนะครับน่ารักมากเลยเช็คเลยซอง
ไปได้
<laughs> ฮะอะไรนะ
เนี่ย
ต้องมีอันนี้ด้วย
นี่
อ๋อนี่คือกลุ่มเรา
กลุ่มเรา
ได้เบอร์แล้ว เดี๋ยวถ้าพระท่านจับได้เบอร์นี้ก็จะมาเอาปิ่นโตตรงนี้
อืมเออเออ
ไปฉันได้
เออ
ยายเราได้เบอร์แล้วยาย
เออได้
เสียบไว้เลย กินไปทั่วมั่วบ้านงานร่วมบุญกับยายด้วยนะ สาธุ ของเราทีมเบอร์25 นี่ เบอร์พูดได้เบอร์25ไม่รู้อยู่ไหนอ่ะ เบอร์25เบอร์25 <laughs> เป็นการทำบุญที่สนุกมากเลยน่ารักมากวุ่นวายมากเบอร์25เบอร์25 25 25ครับอยู่ไหนฮะ25 25 25อยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้น อยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้น เอาอยู่ทางนี้อยู่ทางนี้ อยู่ตรงไหนนะ เดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาเดี๋ยวหน้าเดี๋ยวหลังนะ พระจะได้ฉันปิ่นโตกูไหมอ่ะ25 25เจอแล้วเจอแล้ว